สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นี้ของชาวราศีพฤษภนะคะ ขออภัยที่คลิปมาช้านิดนึงนะคะ แต่วันนี้มาแล้วนะ อาจจะเปลี่ยนวิธีการดูนะคะ จากปกติเราจะล้อมเป็นวง สิบสอง เรือน สิบสอง ภพนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดูทีละเรื่องนะคะ ลงลึกทีละเรื่องดีกว่านะ น่าจะชัดเจนกว่านะคะ มาลองดูกันนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ขอเริ่มต้นดูที่พลังงานประจำเดือนนี้ของคุณก่อนนะคะ เดือนนี้สภาวะพลังงานคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค อัศวินดาบนะคะ แปดถ้วยนะ แล้วก็เด็กเหรียญนะคะ เดือนนี้ชาวพฤษภดูท่าทางคุณมีเรื่องให้หัวร้อนได้อยู่เรื่อยๆ ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนะคะ สิบ ประมาณวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ นะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันเข้ามานะ ไม่ได้ทั้ง ไม่ได้ตั้งตัวนะ แผนอาจจะมีเรื่องของการต้องปรับเปลี่ยนบ่อยครั้ง ถ้าคุณจะมีเรื่องอะไรให้หัวเสียก็คืออะไรอะไรมันไม่นิ่งเลยอะ แล้วมัน มันไม่ใช่ nature ของชาวพฤษภนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัด คุณรำคาญ คุณเบื่อนะคะ แล้วก็อารมณ์เสียบ่อยๆ เผลอๆเนี่ย อารมณ์เสียแล้วพาลใส่คนอื่นด้วย และในทางกลับกันอันนี้ต้องระวังไว้ก็คืออาจจะมีคนเนี่ยนะคะเข้ามาหาเรื่องคุณได้บ่อยๆเรื่อยๆ หรือว่าบางทีใช้คำพูดคำจาที่ไม่ค่อยดีนะคะ ด่าคุณบ้างดวงทวงบุญคุณบ้าง หรือบางทีก็มาพูดจาแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ ล้ำเส้นนะคะ ล้ำเส้นคุณได้เนาะ ต่อมานะคะ เดือนนี้นะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาอยู่เรื่อยๆ หรือว่าบางคนตั้งใจไว้อยู่แล้วล่ะนะว่าน่าจะมีเรื่องของการเปลี่ยนงาน ย้ายที่อยู่นะคะ ย้ายข้าวย้ายของปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัย ทิ้งข้าวทิ้งของอะไรบางอย่างขึ้นนะคะ แล้วพอหลังจากการทิ้งไปแล้วนะคะ คุณก็จะน่าจะมีเรื่องของการซื้อนะคะ ข้าวของอะไรใหม่ๆเข้ามาสักอย่างนึง อาจจะไม่ใช่ของชิ้นใหญ่หรอก เต็มที่ก็เฟอร์นิเจอร์ในบ้านอะนะคะ สวยๆงามๆของน่ารักน่ารักนะคะ อืม โอเค ช่วงปลายปลายเดือนเป็นต้นไปนะคะ อารมณ์คุณถึงจะนิ่งนะ ช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันยี่สิบเนี่ย ยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่หรอกนะคะ พลังงานนะคะ และอารมณ์คุณจิตใจคุณก็ประมาณนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ทีนี้มาเจาะลงทีละเรื่องนะ ดูซิว่าการงานคุณจะเป็นยังไงนะคะ การงานชาวพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ห้า ดาบ Empress นะคะ แล้วก็เจ็ดเหรียญนะ การงานช่วงต้นต้นเดือนเข้าใจเลยแหละว่าทำไมพลังงานไพ่เมื่อครู่นี้มันถึงได้ออกมาค่อนข้างหงุดหงิดหัวเสียง่ายนะคะ เพราะว่าต้นเดือนเลยเปิดมาก็เจอดีเลย ระวังจะมีคนมาเอาเปรียบคุณนะคะ หรือว่าบางทีขโมยผลงานคุณนะคะ เคลมงานของคุณ เคลมสิ่งดีๆที่คุณทำนะคะอาจจะเป็นเจ้านายคุณหรือว่าเป็นใครสักคนที่คุณไม่สามารถจะไปหือไปเอือเขาได้นะคะ คุณแล้วคุณแล้วคุณก็ทำได้แค่แบบเก็บความหงุดหงิดหัวเสียเอาไว้นะคะ แล้วก็ไปลงกับลูกน้องหรือไปลงกับคนอื่นต่อ อ้าว ทำไมเป็นคนแบบนี้ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ถ้ามีการดิวกับลูกค้าหรือดิวกับใครเจรจาต่อรองพิชงานอะไรใดๆ ระวังเรื่องของการถูกถูกต่อรองนะคะ หรือว่าถูกกดราคาชนิดที่แบบน่าเกลียดมากๆอะนะคะ ในช่วงต้นต้นเดือนได้ พอหลังวันที่ สิบ เป็นต้นไปนะคะ มองว่าคุณได้ไพ่ Empress แบบนี้ คุณจะเริ่มสบายใจมากขึ้นนะคะ จะเริ่มมีเรื่องของความสำเร็จเข้ามา มีโอกาสด้านการเงินการงานอะไรต่างๆ ใครที่รอเรื่องของการได้รับตำแหน่งนะคะ คุณก็จะมีโอกาสเรื่องของการได้งานได้ตำแหน่งเข้ามาด้วยนะคะ แต่จะเป็นลักษณะของงานที่เหมือนคุณเป็น backup อยู่ด้านหลัง คุณสนับสนุนความสำเร็จ คุณ support ด้านการเงินตัวเลข หรือว่าทำยังไงก็ได้ที่คุณจะเป็นเบื้องหลังให้ให้คนหน้างานได้ออกไปดีลกับลูกค้าและสำเร็จได้นะคะ หรือว่าบางคนจะได้งานในลักษณะง่ายๆเลยคือที่ปรึกษานะคะ หรือว่างานด้านครีเอทีฟต่างๆเนี่ยก็ก็ถือว่าใช่เช่นกันนะคะ ช่วงปลายเดือนนะคะไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ คุณอาจจะเริ่มเหนื่อยๆนะ เหนื่อยๆนะคะ สุขภาพร่างกายคุณอาจจะเริ่มล้าๆนะคะ ยังคงทำงานไหวนะ แต่จิตใจบางทีมันก็มีท้อๆบ้างอยู่เหมือนกันนะคะ มันจะเหมือนกับคล้ายๆคนที่กำลังบ่นกับตัวเองอ่ะจะสิ้นปีแล้วทำไมฉันปีนี้ไม่เห็นความคืบหน้าของอะไรขึ้นมาสักอย่างเลยนะคะ อาจจะมีแบบเรี่ยวแรงหมดกำลังใจหมดไปบ้างนะคะ แต่ว่าก็พยายามต่อไปเถอะคือไพ่มันขึ้นมาบอกแค่ว่าจิตใจคุณเหนื่อยล้า แต่ไม่ได้บอกว่างานคุณจะเสียหายนะคะ มาต่อกันด้วยเรื่องของการเรียนนะคะ น้องๆชาวราศีพฤษภการเรียนคุณพฤศจิกายนจะเป็นยังไงบ้างนะ สองเหรียญนะคะ Empress อีกแล้วนะคะ แล้วก็เด็กไม้เท้านะคะอ่ะจะวุ่นวุ่นวายวายหน่อยช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงสิบนะคะ ต้นเดือนนะคะ อาจจะมีการต้องแบบอุ้ยวิ่งเต้นจ่ายนู่นจ่ายนี่ หรือว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนนะตอนนี้เพิ่งเปิดเทอมไหมอะไรไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะมีการต้องแบบวิ่งรอกเรียนอะนะคะ คาบเรียนมันติดกันมากๆ หรือมีการแลบกันอะไรกันบางอย่างนะคะทำให้คุณอาจจะต้องมีการแก้ไขตารางเรียนนะ ถอนวิชานั้นเพิ่มวิชานี้จะยุ่งๆนะคะ แล้วก็อาจารย์จะสั่งงานมาแบบตุ้มๆเลย ตั้งแต่ตั้งแต่เปิดเทอมตั้งแต่ต้นเดือนกันเลยทีเดียวนะคะ คุณก็จะแบบโอ้โหหัวหมุนน่าดูนะช่วงกลางๆเดือนไปต้นไป <laughs> อาจจะขี้เกียจขี้เกียจหน่อยนะคะ หลังวันที่สิบเนี่ยจะเริ่มแบบเหมือนแบบเริ่มเฉยๆเอื่อยๆลงแล้วนะคะ บางคนขี้เกียจนอนอยู่บ้านซะอย่างนั้นนะคะ หรือว่าบางทีแบบโอ๊ยโดดเรียนไปกินบุฟเฟ่กันดีกว่าเนี่ยอย่านะอย่า <laughs> ไพ่มันฟ้องนะคะไพ่มันฟ้อง อันนี้ก็บริหารเวลากันให้ดีๆนะคะ เอาเรื่องเรียนมาก่อนนะ ช่วงปลายเดือนคุณจะเริ่มรู้สึกแบบ แข็ง เออเขาเรียกว่าอะไรดี ขยันขันแข็งมากขึ้นนะคะ ขยันมากขึ้นอะไรมากขึ้น เริ่มมีความรับผิดชอบมากขึ้น เพื่อนฝูงมาตามกันไปเรียนนะคะ เริ่ม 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 เริ่มมี activity กับเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยมากขึ้น มีกิจกรรมมากขึ้นด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอดูสุขภาพหน่อยนะคะ สุข ขออภัย ขออภัยเมื่อกี้การเรียนใช่ไหม ขอดูการเงินก่อนนะคะ การเงินนะคะ ชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงบ้าง เดือนนี้การเงินคุณนะคะสิบถ้วยนะคะสี่ดาบนะแล้วก็สิบดาบอู้การเงินนะคะให้ระวังช่วงปลายปลายเดือนนะคะหลังวันที่ยี่สิบเป็นต้นไปเนี่ยนะคะจะมีเรื่องของการเสียเงินก้อนใหญ่นะคะอาจจะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะเข้าของเสียหายอะไรไหมนะคะคุณอาจจะต้องเสียเงินซ่อมแซมนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะเรียกว่าต่อประกันสุขภาพต่อประกันอุบัติเหตุรายปีแบบนี้นะคะก็เหมาะก็เหมาะที่จะคุณที่คุณจะจ่ายในเดือนนี้นะอ่าแล้วก็ ช่วงต้นต้นเดือนนะคะหนึ่งถึงสิบเนี่ยยังโอเคอยู่นะการเงินยังพอหมุนไหวยังพอไปได้แต่ก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวเข้ามาเรื่อยๆนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีเรื่องของครอบครัวเนี่ยเข้ามา support การเงินคุณเพิ่มขึ้นได้นะคะช่วงกลางๆเดือนวันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบนะคะการเงินมันจะนิ่งมันจะเอื่อยใครที่เป็นเจ้าของกิจการหาเงินเองทำอะไรเองไม่ได้เป็นลูกเป็นลูกน้องใครนะคะมองว่าเงินมันจะนิ่ง เอออาจจะไม่มีรายจ่ายนะแต่รายรับก็ไม่ค่อยเข้าเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะก็คุณก็จะเริ่มเครียดแล้วแหละบางคนจะมีเรื่องของการต้องนัดหมอนะคะนัดผ่าตัดทำฟันหรืออะไรสักอย่างนะแล้วมันมีรายจ่ายเกิดขึ้นได้นะคะ การเงินประมาณนี้มาต่อกันด้วยเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะสุขภาพขอดูหน่อยพฤษภจะเป็นยังไงจ๊ะเดือนนี้มีอะไรต้องระวังไหม สุขภาพคุณนะคะคุณได้เก้าเหรียญนะคะแล้วก็ The Magician นะคะเอ่อตัวแน่นๆตันๆนะคะอาจจะรู้สึกแบบเหมือน ถ้าไม่ใช่ท้องแน่นขึ้นนะคะแบบมีแก๊สมีลมหรืออาหารไม่ค่อยย่อยก็ต้องให้ระวังว่าเราจะอ้วนง่ายนะคะกินหรูอยู่สบายเหลือเกินพฤษภนะคะกินสบายกินแป้งเยอะอะไรเยอะแป้งเยอะหวานเยอะก็จะน้ำหนักขึ้นนะคะแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคเครียดไว้ด้วยนะคะโรคทางระบบประสาทอาการไมเกรนนะคะแล้วก็อาจจะมีปวดตาตาแห้งนะคะบางคนจะปวดไหล่ปวดข้อมือนะอ่าจากการทำงานนี่แหละหรือการใช้งานที่แบบชั่วโมงยาวนานเกินไปนะคะ มาต่อกันอีกเรื่องเรื่องของความรักนะคะความรักเดี๋ยวดูให้ทีละ status นะมาเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะคนโสดพฤษภจะเป็นยังไงคะเดือนนี้ คนโสดนะคะสิบเหรียญนะ แล้วก็เก้าเหรียญออกมาอีกแล้วนะคะไพ่ใบกลางเป็น The Justice นะคะ โอเค รู้สึกว่าเดือนนี้จิตใจคุณจะฝักใฝ่ไปในที่เรื่องของการเงินการทองซะมากกว่าหรือเรื่องของการงานเรื่องภายในบ้านนะคะ ถ้าคุณจะไปชอบใครเข้าก็น่าจะเป็นคนใกล้ๆตัวนะคะเช่นครอบครัวรู้จักเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วไหมอะไรไหมนะคะคนที่เข้ามามีโอกาสที่จะเป็นคนโสดได้เหมือนกันนะแต่ว่าคุณทั้งคู่นะจะอยู่ในภาวะของการเล็งๆดูกันนะที่ใช้เวลายาวนานมากนะคะคือคุณจะไม่รีบกระโดดลงไปตกลงปลงใจอะไรกับใครแน่นอนในเดือนนี้นะคะถามว่ามีคนเข้ามาชัดเจนไหมชัดเจนนะคะมีโอกาสเป็นคนในเครื่องแบบข้าราชการหรือว่าคนที่ทำงานกับ กับหลักเกณฑ์กฎเกณฑ์อะไรบางอย่างเช่นสรรพากรนะคะหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบผู้อื่นนะคะหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายนะคะคนในเครื่องแบบทหารตำรวจอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค อันนี้คนโสดนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่ล่ะ เดือนนี้คุณกับเขาจะเป็นยังไงนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ The Stars นะคะ แล้วก็สามถ้วยนะ ก็ยังคงคุยคุยกันแบบชิลๆต่อเนื่อง ไอ้ทางคุณเนี่ยแหละพยายามโยนลูกจีบเขาอะไรเขาอะมากขึ้นให้เขารู้สึก ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะคะ เขาก็รู้เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยดูเหมือนเขายังยังยังอยากโสดอยู่เลยอะไพ่ The Star เป็นไพ่ของเออ มันก็ happy ที่มันมี relationship นะ เพียงแต่ตอนนี้ยังไม่อยากชัดเจนกับใครหรือว่ายังไม่ได้อยากที่จะให้ใครเข้ามาแบบมีส่วนในในชีวิตของเขานะคะเออแต่โดยรวมนะบรรยากาศคุณทั้งคู่ยังคง happy ดีสามถ้วยแบบนี้ก็จะมีเรื่องของการนัดหมายเจอกันไปปาร์ตี้งานเลี้ยงไปดื่มไปกินไปอะไรอย่างนี้กันได้ด้วยนะคะใครที่ไม่เคยเจอมาก่อนก็น่าจะได้เจอกันปะกันในเดือนนี้ค่อนข้างชัวร์นะคะ โอเคบรรยากาศยังดีอยู่นะคะทีนี้สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะหรือแต่งงานแล้วนะคะคุณจะเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะคะ มาเก้าถ้วยนะคะแล้วก็อัศวินเหรียญนะแล้วก็สิบไม้เท้านะคะเดือนนี้ระวังเรื่องของความเอาแต่ใจของตัวฝั่งคุณเอาไว้หน่อยนะคะดูเหมือนว่าคุณอยากให้แฟนคุณนะคะมาเอาอกเอาใจคุณนะมากกว่านี้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยทางฝั่งแฟนคุณนี่สิ <laughs> ดูท่าทางเขาจะภาระเยอะงานเยอะมีอะไรต่างๆต้องแบกเนี่ยเยอะมากนะคะเขายินดีจะแบกคุณต่อไปไหมก็ยินดีเนี่ยแหละนะคะแต่ว่าช่วงนี้คุณอย่าไปเซาซีเขานักเลยปล่อยเขา happy บ้างปล่อยเขาได้มีเวลาว่างบ้างนะคะเพราะว่าดูท่าทางเขาเหนื่อยเหนื่อยอะนะคะเขาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยทั้งเรื่องส่วนตัวเหนื่อยทั้งเรื่องของความสัมพันธ์อะไรต่างๆด้วยนะคะ ก็คุณเอาใจเขาหน่อยก็แล้วกันเข้าใจแหละว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณอยากให้เขาอยู่กอดคุณกินข้าวกับคุณนะคะคือแบบ happy มีความสุขนะคะนวลยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเขาไม่ค่อยมีเวลานะคะอ่าเดือนนี้ความสัมพันธ์ก็ยังคงราบเรียบนะคะยังคงไปต่อได้นะคะเพราะว่าอัศวินเหรียญเนี่ยสำหรับเรื่องของความรักมันโอเคนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะจืดชืดนิดนึงไม่ค่อยไม่ค่อยได้หวานหวานสักเท่าไหร่คุณนะต้องการแต่ว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นักนะคะ โอเคประมาณนี้นะสำหรับชาวพฤษภในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคะ คอมเมนต์กันมานิดนึงแม่นไม่แม่นอะไรยังไงจะขอบคุณมาก ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย